สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องวัด Imagine Channel นะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน 2563 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ปกติจะทำคลิปนะครับ แต่ก็ไม่ทำคลิป วันนี้มี OT นะครับ ก็เลยช่วงพักเบรก ก็เลยไม่รู้จะนำเสนออะไรท่านผู้ชม คลิปก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ก็เลยเห็นพระในที่เก็บไว้ในเก๊ะที่ทำงานนะครับ ก็เลยจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วกันครับวันนี้ เดี๋ยวรีบถ่ายคลิปนะครับ พอดีทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เบรกแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ 10 นาที เดี๋ยวช่วงเบรกก็เนี่ยฮะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับอันนี้เป็นเก๊ะทำงานนะครับ นี่ฮะ เครื่องรางของขลังก็ เต็มพิกัดนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะ ได้มาบางทีก็เช่ามาบางทีก็ มีน้องๆเอามาให้อะไรเงี้ยครับ แต่บางองค์ก็ดูไม่เป็นนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่สาย ตรงที่แบบดูพระเล่นพระขนาดแบบเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับนะฮะอยากให้ดูนะครับ แต่ผมชอบเรื่องเครื่องรางของขลังมากกว่าครับ คือใครเอาอะไรมาให้ก็จะเก็บไว้หมดนะครับ เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ คงจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ เพราะว่าพระที่เก็บเอาไว้ก็นับถือทุกองค์นะครับ บางองค์บางคนบอกว่าปลอม บางทีก็ใจก็ยังก็คือ ไม่รู้อะฮะ ก็คือคิดว่าปลอม แต่ถ้าเรา มีใจรักมีความศรัทธาเดี๋ยวองค์จริงก็คงต้องมาครับ เอามาดูในเกณฑ์เลยครับ เดี๋ยวนี้ให้ดูกันแบบ รวดเร็วนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นพระหลักล้านนะครับ เป็นพระที่ผมเก็บมา บางองค์ผมก็ดูไม่เป็นแท้ปลอม บางองค์ก็คือแบบได้มาก็เก็บไว้ ก็คือขอให้มีพุทธคุณที่ช่วยเหลือให้ ประสบความสำเร็จให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ผมเป็นคนชอบ พวก เครื่องรางของขลังชอบเสริมดวงมากกว่าครับ ไม่เรียกว่าเครื่องรางของขลังเสริมดวงเดียวครับนะฮะ ในเก๊ส่วนใหญ่ก็จะมี อะไรอ่ะ มีพระมีอะไรเก็บไว้อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลอตเตอรี่นะฮะ ที่เคยให้ท่านผู้ชมได้ดูครั้งที่แล้วนะครับ ที่ซื้อมา อันนี้เฉพาะ 789 นะฮะ ไอ้เลขอื่นที่ข้างเคียงหรือเลขที่ซื้อประจำ ก็มีอีกหลายใบที่ทิ้งไป เก็บสะสมไว้แต่ใบ 789 อย่างเดียวนะครับ เอาไว้ อะไร เอาไว้เตือนใจ ตอนนี้ก็ซื้อลดลงแล้วงวดละ2ใบพอ ซื้อมากไม่ไหว เก็บตังค์ไว้ดีกว่านะครับ เสียเงินจริงแต่กว่าเราจะได้ลาภจริงๆมานี่ค่อนข้างนานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ในเคสมีพระอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ ก็คือพระอย่างเนี้ย อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ น้องก็ให้มานะครับ อันนี้ก็พระพุทธชินราชนะครับ อินโดจีนนะฮะ ก็ลองไปดูประวัติกันนะครับ 700 ปีนะฮะ อันนี้ก็เก็บเอาไว้ในเคสนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็น บางองค์ก็จะดูไม่เป็นนะฮะเป็นพระที่เก็บเอามา พระรอดนะฮะแล้วก็ ส่วนชุดนี้นะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับที่เก็บเอาไว้แต่ว่าหลวงพ่อคูณเนี่ย ให้เขาดูมี3องค์ที่แบบอุตส่าห์จะเลือกมาเน้นๆ คนที่เอามาปล่อยก็คือแบบว่าเหมือนลุงแกขี่จักรยานมานะครับแล้วก็แบบบอกว่าพระเก็บเอาไว้พระเก็บเอาไว้เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับพระเก็บเอาไว้ ผมก็เลยเช่ามานะครับองค์เท่าไหร่200หรือเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วแต่ก็คือแบบ หลายๆคนดูก็บอกว่าของปลอม <laughs> ก็เลยปลอมก็ไม่เป็นไรแต่เราก็เก็บไว้ แกะยากนะครับนี่ฮะหลวงพ่อคูณดูด้านหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพอดีจังหวะทำงานอยู่เดี๋ยวเปิดดูนานแล้วเดี๋ยว ต้องไปดูงานต่อนะครับช่วงนี้เบรกแป๊บเดียวนะครับนะฮะอันนี้หลวงพ่อคูณครับมี3เหรียญนะครับที่เก็บเอาไว้นะครับนะฮะ แล้วก็องค์นี้ครับองค์นี้ก็ เป็น เพื่อนที่ทำงานนำมาให้นะครับเขาบอกว่าเป็นสมเด็จอะไรนะสมเด็จ วังหน้าหรือวังหลังอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้เนี่ยแต่ก็คือแบบ ชอบดูคือ ดูแล้วก็แบบเหมือนกับมีความเก่าครับดูทองที่ปิดเอาไว้ก็แบบคือเก่ามากอะฮะนะฮะก็คือ เนี่ยด้านหลังฮะ ด้านหลังก็จะเป็นเนื้อนะฮะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสมเด็จ วัดระฆังหรือว่าสมเด็จอะไรนะครับแต่ว่าก็คือเพื่อนได้ให้มาก็คือเก็บเอาไว้อะฮะชอบความเก่าฮะไม่รู้ว่าเก่าจริงหรือว่าเขาทำให้เก่านะฮะแต่ก็คือเก็บเอาไว้นะครับ วันนี้ขออภัยท่านผู้ชมนิดนะครับมือดำไปนิดนะครับเพิ่งพอดีทำงานอยู่นะครับนี่ฮะแต่อยากทำคลิปก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะฮะเลยเอาให้ท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้คือพระที่เก็บเอาไว้นะฮะ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับด้านนี้ก็จะเป็นดูก่อน น่าจะเป็น นางพญามั้งครับที่ได้มานะฮะสมเด็จนางพญา ก็คือเป็น พระบ้านๆไม่ใช่เป็นหลักแบบแพงๆนะฮะแต่ก็คือเก็บไว้อ๋อนี่มีองค์อันนี้นะครับเพิ่งได้มา อันนี้เช่ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับพอดีมี พี่ที่โรงงานเขาเช่ามา2องค์แล้วเขามาแบ่งให้เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับแป๊บนึงนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเจ้าคุณนอนนะครับ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์นะครับ วัดเขาบางทรายนะครับแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเงินนะครับปีออกวัดเขาไผ่ปี38นะฮะนี่ฮะ ประวัติที่พี่เขาบอกก็คือแค่นี้ครับแต่ผมยังไม่ได้ลองดู นะฮะได้มา2เหรียญนะครับแต่ว่าพี่เขา ไปเหรียญหนึ่งก็คือเขาบอกเป็นเหรียญเงินแล้วพี่เขาเอาไปขัดสวยมากครับขัดแล้วแบบเงาเป็นเหมือนกับเป็นเงินเลยครับนะฮะ เป็นพระเมืองชนนะฮะ ลองส่องดูนะฮะนะฮะ เจ้าคุณนอนผมก็ไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่นะครับนะฮะ ดูยันดูอันนี้ฮะรูปร่างก็จะประมาณนี้ฮะแล้วก็ตอกโค้ดนะครับนะฮะ โค้ด 19399นะฮะโค้ดนะฮะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะ ด้านหน้า นะครับเป็นไงบ้างครับลองดูเหรียญเงินนะครับอันนี้นะฮะ ก็เลยจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับพระที่เก็บเอาไว้นะครับในที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ กลับไปบ้านเดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรที่อัดคลิปอะไรได้เดี๋ยวผมจะอัดคลิปลงอีกทีนะครับช่วงนี้ก็นึกคอนเทนต์อะไรไม่ออกก็เลย ทำงานด้วยไม่มีเวลาแล้วก็เลยทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ดูพระในที่ทำงานนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้ากลับบ้านแล้วผมจะอัปเดต เรื่องพระแล้วก็เรื่องอะไรหลายอย่างอีกทีนะครับช่วงนี้ ส่วนในแก๊สทำงานก็ไม่มีนะครับมีอุปกรณ์ปกตินะครับตามนี้เลยนะครับ นี่ฮะถือเรื่องเคสนะครับกระเป๋า เนี่ยกระเป๋าใบนี้สีดำเพราะเขาบอกว่าคนเกิดวันจันทร์นะผมเนี่ยปีวอกเขาบอกต้องใช้กระเป๋า สีดำราศีต้องใช้สีดำแต่มีแต่สีนะก็เลยเขียนว่าสีดำแต่จะบอกท่านผู้ชมว่าบางเรื่องก็ไม่ต้องเชื่อมากนะครับเพราะว่าผมลองทำดูก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาเท่าไหร่นะครับก็เก็บเงินไม่อยู่เหมือนเดิมก็แล้วแต่คนครับคนเชื่อก็ คือเชื่อคนไม่เชื่อก็ อย่างผมพิสูจน์แล้วผมเชื่อตอนแรกแต่พอมาทำแล้วไม่ได้ผลผมก็ เฉยๆฮะก็คือทำไปเราสบายใจก็ทำไปฮะ ครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ฝาก ทุกท่านช่วยดูช่วยกดแชร์ช่วยกดไลค์ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ วัด Imagine Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ